พี่พบเนื้อนวลมานั่งเรือด่วนสายบ้านแฟน เราต่างรักกันเหมือนแฟนเห็นเรือด่วนแล่นถึงเมืองปทุม เรือด่วนแล่นไปเหมือนหัวใจ พี่ตกหลุม พี่หลงรักแม่เนื้อนุ่ม แม่ค้าสาวชาวบ้านแฟน ไม่เห็นเนื้อนวลพี่นั่งคร่ำครวญใจหมุน เวียน คอยดักน้องที่ท่าเตียนทุกเที่ยวเรือเปลี่ยนไม่เห็นหน้าแฟน เรือด่วนแล่นไปเหมือนหัวใจ พี่ปวดแสน ไม่พบหน้าแม่เนื้อแน่น แม่ค้าบ้านแผนสาวในตาคม เฝ้ามอง มองหาแม่ค้าหน้านวล ทุกเที่ยวเรือด่วน ไม่เห็นนวลน้องพี่มองตรม <coughs> เคย เห็นแม่ค้าตาคม มาซื้อลำไยงอส้ม อีกทั้งขนมไปขายเสมอ ค้าหน้านวลพี่นั่งเรือด่วนสายบ้านแพน ใจหลบหน้าตานี้แฟน เรือเดินแล่นคิดถึงแต่เธอ เคยฝากจดหมายนายท้ายเรือให้เสมอ พี่หลงคอยคอยน้องเธอ เฝ้าหลงคอยเธอท่าเทียนทุกวัน ก็ดอกไม้ยังมามนะน้องเด้อ อ่าเช้าแล้วเช้าแล้ว ตื่นเช้ามาก็เดินทางไปทำงาน <laughs> ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นต่อไปนะครับเนาะ ชีวิตยังไม่สิ้นก็ดิ้นต่อไป มองแงนมองในต้นกระโดน ยืนอยู่ข้างโพน ใกล้เถียงนาน้อย สิ้นเมษาฝนตกมาปรอยปรอย เสียงเขียดจะนาน้อย ร้องออดอ้อยอยู่อ้อมอีอ้อม ฝ่ายเขาแลคู่กันกับนา ยืนเบิ่งคอยหา แม่ก้อยแก้มหอม เจ้าจากพี่ไป ห่างพงไพรพันนอม ลืมออบเอียนใส่ผักกะออม หมากบวบหอมและหัวนาดอน ไปไต่เขียด ด้วยกันเมื่อคืนเดือนมืด โอ้แม่ยอดยาจืด หวานจับใจบ่มีไถ่ถอน ไล่คุบเขียดน้อย ลาดไปถูกแก้มงามงอน พี่ยังถูกเจ้าคอน สุดสะอ่อนจริงจริงแก้วตา เอ็นหลังพิงคนต้นกระโดน อยากโตนควร ให้ตายซ้ำซา อยู่ทำไมอยู่ก็อายเขียดจะนา เกิดมาได้วาสนา ฮักครั้งเดียวก็ช้ำชอกใจ ครั้งเดียวเขาก็ไปมีไม้จ่อย <laughs> ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม